สวัสดีค่ะ วันนี้นะจะมาพูดเรื่องเทคนิคการเลือกใช้ผ้าเบรกให้เหมาะสมกับตัวคนขับการใช้งานนะคะ คือถ้าผ้าเบรกเนี่ยราคาสูงตัวดีที่สุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับตัวคุณเองเสมอไป ก็คือถ้าเกิดว่าเลือกใช้ผ้าเบรกดีราคาแพงที่สุดเลยอะ่ะมันอาจจะไม่ดีกับตัวคุณก็ได้ อย่างเช่นใช้ผ้าเบรกแบบเกรดซุปเปอร์คาร์เลยมาใช้รถบ้าน แล้วแบบอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้เสริมสมรรถนะไปพร้อมกันเบรกแล้วหัวทิ่มเมียบ่นอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะแหละ ก็ควรจะเลือกผ้าเบรกที่อาจจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือน ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงการเบรกขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเบรกอยู่กว่าเดิมอย่างเงี้ยอาจจะเพียงพอแล้วคือของแพงไม่ได้ดีที่สุดเสมอไปนะทุกคน โอเค อย่างตัวอย่างผ้าเบรกนะคะ จะยกจากตัวอย่างแบรนด์ NEXZTER ตัวนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรเข้ามานะ อยากพูดถึงเพราะแบบ ขายแล้วไม่มีปัญหาลูกค้าชอบ โอเค เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะคะ เป็นผ้าเบรกแบรนด์ NEXZTER นะ ตัวแรกคือเขาจะเป็น N Brake จะเป็นกล่องสีเหลือง ตัวนี้มันจะทนความร้อนได้ประมาณ 400 องศาค่ะ มันจะเป็นคุณสมบัติที่เทียบเท่ากับศูนย์เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับรถบ้านการใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้ความเร็วสูงค่ะ ตัวต่อมาพูดกระชับสั้นๆเนาะ มันจะเป็นตัว NEXZTER Mil Spec นะคะ ก็คือตัวที่ทุกคนเห็นตัวนี้เลยตัว NEXZTER นะ หน้าตาของเขานะคะจะเป็น NEXZTER กล่องแดง เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะ ตัวนี้สามารถทนความร้อนได้ถึง 500 องศานะคะ มันก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าตัว N Brake 100 องศาเลยนะตัวนี้ ขอป้ายยานิดนึงนะคะ มันดีแบบ คือเป็นรถบ้านนี่แหละไม่ได้แต่งอะไรแบบ ขนาดแบบว่าต้องเปลี่ยนจานเบรกใช้ตัวนี้เอาอยู่เบรกแบบเบรกหนึบดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไม่กินจานฝุ่นน้อยมากๆด้วย เหมาะกับรถเก๋งรถกระบะที่ไม่ได้บรรทุกอะไรนะคะ ก็เหมาะแบบ feeling มันเป็นเหมือนแบบ feeling แบบเหมือนเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากลองใช้แบบว่าเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเบรกดีขึ้นก็ลองแนะนำขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นผ้าเบรก NEXZTER นะกล่องแดงนะ เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นอ่ะแล้วคราวที่เราก็ให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างผ้าเบรก ตัวนี้เป็นผ้าเบรกเนี่ยค่ะ NEXZTER Mil Spec นะหนึ่งกล่องเขาจะมา 4 ตัวนะคะ แต่ว่าบางรุ่นนะเขาก็จะมีแผ่นซับเสียงมาให้ด้วย 1 กล่องมี 4 ตัวอ่ะแล้วหนึ่งข้างเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาไม่เหมือนกันใส่ด้านนอกด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกของ Accord ปี 2020 นะคะ ตัวนี้คือผ้าเบรกให้ดูกันชัดๆเลย ตัวด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ไว้จับกับจานเบรกนะ ให้ หยุดตัวหยุดเบรกนั่นเองแหละอ่ะ ตัวนี้ก็จะมีด้านใสเนี่ยด้านหนึ่งไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ของตัว Accord G10 นะ อันนี้ใช้เองรถอยู่ ต่อมาเป็น NEXZTER กล่องเขียวลืมหยิบออกมาทุกคน มาแล้วกลับมาแล้ว โอเค NEXZTER กล่องเขียวนะคะ Prospect Japan เหมือนกัน เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้นะมันจะมีใช้ทนความร้อนได้สูงสุดถึง 600 องศานะคะ ตัวนี้มันมาพร้อมกับแผ่นซับเสียงด้วยทุกคน นี่ค่ะ ตัวสีดำๆนี่คือแผ่นซับเสียงนะ เป็นรุ่น Pro Spec นะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ ให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเตือนของเบรก ตรงนิ้วนางนี่เป็นตัวเตือนของเบรกนะ มาดูหน้าผ้าเบรกกัน ตัวนี้นะคะ ทนความร้อนได้มากขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะ เบรกได้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็จะต้องแลกกับความมีเสียงดังขึ้นมานิดนึงนะ ตัวนี้เหมาะกับรถที่ใช้ความเร็วสูงขึ้นเขาลงเขา รถที่ใช้ความเร็วสูงตรงนี้เอาอยู่เลย แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นอีกที่แบบเหมาะกับ รถแข่งสไตล์แบบว่าใช้ รถสายมุดสายซอดสายแทรกอย่างเงี้ยก็ใช้แบบตัวนี้จะเป็นรุ่น Red Spec นะคะ สามารถทนความร้อนได้ถึง 800 องศา ตัวนี้จะมีสีเป็นแบบ สีม่วง เขาบอกขนานนามกับตัวนี้ว่าเป็นแบบผ้าเบรกแบบรถแข่งแบบผู้ดีอะคือแบบเบรกดีแต่แบบยังนุ่มนวลอยู่ยังหนึบอยู่ แต่ว่าตัวที่แบบมันเบรกดีเบรกหนึบเบรกแบบหัวทิ่มหยุดได้เลยเนี่ยมันก็ต้องแลกกันนิดนึงคือจานเบรกอะค่ะจานเบรกมันจะเป็นรอยง่าย โอเค วันนี้ก็ได้แนะนำความรู้ดีๆ ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนไปแล้วอ๋อแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ ลูกค้าชอบมีอาการเบรกแล้วสั่น อันนี้อยากให้เก็บความรู้นิดนึงว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าเกิดว่าเบรกแล้วสั่นสะท้านขึ้นพวงมาลัยเลยนะคะ ก็คืออาจจะมีปัญหาที่จานเบรกนะ จานเบรกอาจจะมีการคดหรือมีการสึกหรอไม่เท่ากัน อันนี้แนะนำให้คุณลูกค้ามาเจียจานนะคะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้ามาเปลี่ยนเบรกนะ เราก็จะ แนะนำให้คุณลูกค้าค่ะ เจียจานไปด้วย เพราะว่าตัวหน้าผ้าเบรกอะค่ะ ที่มันมีการตัวหน้าจานเบรกมันมีการสึกหรอไปพร้อมกับตัวหน้าผ้าเบรกเก่านะ ความเรียบมันจะไม่เท่ากัน แล้วก็เลยต้องเจียจานอะให้จานมันเรียบแล้วจับตัวกับหน้าผ้าเบรกได้เป็นอย่างดี ให้จับสมรรถนะการเบรกได้ดีขึ้น ให้สมรรถนะการเบรกดีที่สุดนะคะ โอเค วันนี้นายขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ